ถ้าร้านเบเกอร์นะบ่
เจ๊ก็ไปเล่นร้านไหนนี่
ครับนายจะปั๊มน้ำมันที่เราครับ
อ๋อ
ช่วง
อ๋อ
ช่วงแรก
มีสูตรลับสูตรเด็ดอยู่บ่ ของสุกี้เฮาสูตรเด็ดคือหยังน้ำสุกี้บ่
น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มอ๋อ
คือน้ำจิ้ม ไม่ใส่ผงชูรส
บ่ได้ใส่ปลาร้าแม่บ่ล่ำตัว
ใช่ครับผมแค่นี้สุด งานครับ โอเค ลูกแม่ก็เลยออกอยู่คนไม่ค่อยไม่คิดหรอก งานเมียครับผมก็ยัง ครับ อยู่หมกดีคนสีสมเหมือนสีสมมันก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเฝือแล้วครับบัดนี้เอาปลูกเงิน เพราะว่าผมจะไปขายที่หาทะเลครับ
ได้ใช้น้ำมันนะครับทอดครับ เพราะว่า
ครับใช้ผลไม้
เขาใช้ผลไม้เป็นชื่อองุ่นครับ ไข่ไก่ก็ต้องใช้ไข่ไก่ของไก่ตัวเมียนะครับ ถ้าไก่ตัวผู้จะไข่เล็กเหมือนไข่ผู้ชายนะครับ เห็นว่าตอนนี้ขายดีแล้วก็จะไม่กลับไปเป็นนักร้องแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ
ครับ
ขายดีมากครับ เพราะไปเป็นนักร้องนี่มีคนมาขอเพลงมาแฟนคลับมาจีบเยอะครับ เมียก็เลยไม่ให้เป็นนักร้องแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น
นี่ เพราะว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดนะครับ เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาแม่บุญล้ำครับ
ผงชูรสซองหนึ่งครับ
โอ้โห ผงชูรสไม่ได้ใส่ครับ ที่นี่ไม่ใช้ผงชูรสนะครับ ที่นี่รักษาสุขภาพของลูกค้าครับ กลัวลูกค้าผมร่วงหัวล้าน ผัดที่จริงผัดไปด้วยน่าจะร้องเพลงด้วยนะครับ เพลงขอเพลงเช็ดน้ำตาหน่อยครับ
เช็ดน้ำตา
ได้ท่อนเดียว
คนเดียว
โอ้พี่แคทเสียใจเลยครับ พี่แบงค์เสียใจเลยครับ
มันต้องมีคนขอครับมันต้องมีคน
พี่แบงค์เสียใจเลย ไม่ได้ร้องนานแล้ว จำตอนไม่ได้ครับ
เนื้อครับเนื้อ
โอ้เนื้อโอเค
เกือบไม่ทัน
ที่มองดูก็มองแล้วว่าแก๊สจะหมดหรือยังครับจะได้เติมหรือยัง โอ้เร่งไฟเร่งไฟปรับไฟเฉย ปกตินะขาย ถุงเนี่ยถุงละ50 บาทวันนี้จะขายถุงละ50เหมือนเดิมครับ
ครับ
แจ๋วเลยครับ มีบริการส่งด้วยนะครับอยู่นี่ครับ มีเดลิเวอรี่ด้วย
สั่ง
สั่งกี่ถุงครับถึงไปส่งครับ
สองถุงครับส่งในเขต
สองถุงขึ้นไป
ใช่ครับสองถุงไปส่งในเขตตัวเมืองนะครับ
ในตัวเมือง ไม่ได้ข้ามประเทศนะครับ ส่งในตัวเมืองนะครับ ถ้าไปส่งประเทศก็ไปประเทศลาวแล้วครับแถวบ้านเรามีเยอะ โอ้ คล่องนะครับคล่อง รู้ยิ่งกว่าตีคอร์ดกีตาร์นะครับนี่ครับผมดูแล้ว น่าจะไม่กลับไปร้องแล้วมั้ง รู้สึกว่าคล่องแล้ว ปกติครับร้องเพลงอยู่ร้านอาหารได้ทิปวันละ500 ถึง 1,000นะครับ แต่กลับมาบอกที่บ้านว่าได้50 บาทครับผมรู้ว่า เพราะผมคนให้50 บาทเองครับ <laughs> โอ้ได้เยอะนะครับได้เยอะ ครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกิตครับผมชื่อเล่น
ปกติแล้วเป็นทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักดนตรีอาชีพครับกลางคืนครับ
ช่วงโควิดมาเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
โอ้ รายได้หายไปหมดเลยครับ 100%
แล้วรู้สึกยังไงครับที่เห็นว่าจะมีมาตรการคลายล็อกให้กลับไปเล่นได้เหมือนเดิมครับ
ก็รู้สึก อุ่นใจขึ้นครับ เพราะว่าที่ผ่านมาโอ้หลายเดือนนี่ก็กระทบหนักครับ คือการ ใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไปครับเราก็ต้องหางานเสริมเพิ่ม ซึ่งก็รายได้มันก็ไม่เท่าเดิมครับถ้าเราจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆ ประมาณนั้นครับ
เราปรับตัวยังไงบ้างครับช่วงโควิดนะครับ
ปรับตัวก็นี่แหละครับหารายได้เสริมโดยการ ขายสุกี้ครับ
เป็นไงครับขายสุกี้
ก็พอได้นะครับพอได้อยู่ได้ครับ
ดีใจไหมครับที่เขา รัฐบาลจะปลดล็อกคลายล็อกให้นะครับ
ดีใจมากครับดีใจมากครับ